เป็นอะไรเสียตัวแล้งไงกูเดินใจแอนกับตวนิโอแกล่งอีกแล้วว่ะอีกแล้วเหรอว่าลำคาญไว้เดี๋ยวกูจะการให้เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆก่อนเพื่อนกูแค่อยากจะสอนพวกนั้นให้รู้จักเคารพกูเฉยๆไม่ใช่ใคฆ่าเพราะฉะนั้นขอของวิเศษให้กูหน่อยได้ไหมมึงบอกมึงอยากได้ความเคารพแต่มึงคิดจะแก้ปัญหาด้วยการใช้ของวิเศษระแน่นว่ะนี่เป็นเรื่องของการยืนหยัดด้วยตัวมึงเองกูกูพ่อกู กันมาหมดแล้วแล้วนี่ก็คือตาของมึงแล้วมึงจะให้กูทายังไงล่ะพรุ่งนี้มึงพากูไปที่โรงเรียนกับมึงด้วยแล้วกูจะสอนให้มึงูจกก้จักบคาว่าลูกู้ช่ายดเดลมอนทำไมมึงต้องมาอยู่ในกระเป๋ากูด้วยล่ะเนี่ยลูกไต้องแก้ปัญหาด้วยตัวเองกูแก้ไหมกำแนะน,นำเฉยๆแต่ตัวมันหากกาฮุดมากจังเลยวัยนั่นไง ใช่ใช่ใช่กูก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันใช่โอเคเพื่อนเอายังไงตอ่อล่ะตุกุนเดามันเรียกร้องความสนใจเฮ้ยไ hey, <hey>, oh, อ้อ้วนย่าด่าอ้วนมันโดนกูดูสิสุนใน้ออกว่าใครมาเธอมีแต่คว,วายอย่างมึงต้องเรียนหนังสือด้วยหรอวะกู <c oughs> ชอบที่มึงด่าวะ่ะโดเดรม,มนันช่วยกูหน่อยดิช่วยเลยช่วยพูดแทนให้กูหน่อยดิเป็นเลยโนบิเตะตอนเช้ากินย่าไม่อิ่มหรือไงมึงด่าอีกแล้วโดเก่งดีนี่ ยังรู้ไม่ล่ว่ากูกินยาที่ไหนยดที่ตัวเป็นแม่มึง,ง่ะเฮ้ยมึงพูดอย่างงี้อยากมีเรื่องไรไงวะตอนนี้มันเก้ามาใเลยแล้วชเลยใจแอนวันนี้เป็นวันตายของมึงไอ้เชีย่ยกูลืมไปกูชอบไม่เป็นนี่มึงชอบกูแล้วเหรอใจแอนกูไม่รู้สักลยวันหลังอย่าด่าแม่คนอื่นอีกล่ะ โอ้มึงคิดว่ามึงชกกูสองสามีแล้วเรื่องมันจะจบเหลอไอ้ตุงตีว้าวใจเย็นกูมไม่ได้พูดกูไม่ได้ว่อโอเคดูเหมือนสถานการณ์จะดูแย่กว่านี้กูคิดว่าเยอะเลยแต่ไม่ต้องเป็นห่วงรา่ต่อไปเราจะฝึก S <S <an> <S เห็นแล้วน้ำตากูอยใหญ่เลยว่ะร่างกายเช็คกราบเช็คโง่เช็คชอกแมวนั่น, smok, น,น,นสิใจซามเช็คโอเคยินดีด้วยโนบิตะตอนนี้มึงก็ได้เป็นลูกผู้ชายเต็มตัวแล้วแล้วกูก็ภูมิใจในตัวมึงมากด้วยเพราะฉะนั้นอย่าพูดมากแล้วไปตักต่อได้บนนักเลงให้มันรู้ว่าแถวนี้ใครใหญ่